สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ ก็มาอยู่ในของ TikTok นะครับ เป็นในของกิจกรรมในการเชิญเพื่อนแล้วก็ได้รับเงินนะครับ ในหน้าตอนนี้นะครับ มันก็จะมีในของการหมดอายุในของกิจกรรมนะครับ ก็คือตรงนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็มันจะอยู่ในของ อ่าอายุในอีก สิบหก นาทีนี่ตรงนี้กันเลยนะฮะ คือตรงนี้เห็นไหมอายุอีก สิบหก นาทีเนี่ย คือตรงนี้มันเป็นยังไงหรอ อันนี้คือเดี๋ยวใครอยากรู้ก็รอว่าถ้าหมดเวลา สิบห้า นาทีเนี่ยคือกิจกรรมนี้จะหมดไป หรือเปลี่ยนเป็นการเชิญเพื่อนหนึ่งคนห้าร้อยหรือว่าเชิญเพื่อนอีกหนึ่งคนได้รับอีก หนึ่งพัน เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน ให้เราหรือเปล่าอ่าตรงนี้มีหลายๆคนเขาถามมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็สงสัยกันค่อนข้างเยอะ วันนี้ผมก็เลยมาทำให้ทุกคนดูเลยละกัน แล้วก็เวลามันก็จะหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนดูและไขข้อสงสัยกันเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ดูวิดีโอแล้วนะครับว่าทำไมมันไม่ขึ้นในของการดูวิดีโอ สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือคนที่เชิญเราเขาถึงจะสามารถทำการดูได้นะ อ่าเราไม่สามารถดูของเราได้นะครับว่าเราดูวันนี้เราดูไปแล้ว สามสิบ นาที ตรงนี้คือเราไม่สามารถดูได้ ส่วนคนที่เชิญเราเขาสามารถดูได้นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับ กดไปดูได้นะครับ คนที่เชิญเนี่ยเขาดูได้ แต่เราอ่ะจะดูไม่ได้นะครับ นี่เลยนี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ฮะ นี่ ก็อันนี้ครับคนนี้ดูไปแล้วสองวันนะฮะก็ มีพี่ๆหรือเพื่อนๆหลายท่านก็ไม่ได้ดูเนาะหรือดูไปแต่ว่าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขตามที่ผมทำคลิปวิธีในการดูวิดีโอให้มันขึ้นยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราจะดูวิดีโอให้มันขึ้น อย่างแรกเลยนะครับเราต้องเข้ามาในของหน้า TikTok หน้าในการเชิญเพื่อนหรือก็คือหน้านี้นั่นแหละนะครับเราต้องเข้ามาหน้านี้ก่อน นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเราต้องไปดูนะครับวิดีโอ ให้ได้ประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไปนะผมขอแนะนำว่าให้มากกว่า สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ การที่เราดูวิดีโอเราต้องทำการกดหัวใจหรือคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะสามารถทำการยืนยันว่าคนนี้ดูวิดีโอแล้ว สามสิบ นาที แล้วก็มีการกดหัวใจด้วยนะครับมันถึงจะขึ้นมานะ ประมาณนี้ หลายๆคนเขามีปัญหานะครับ เรื่องในการถอนเงินนะตอนนี้เรามาในของคนที่มีปัญหาเรื่องในการถอนเงินนะครับ ก็สามารถ แจ้งได้นะครับ เมนูในการแจ้งนะครับก็อยู่ในของตรงนี้ แจ้งปัญหาต่างๆได้อยู่ตรงนี้นะ นี่แชร์ข้อเสนอของคุณนะครับแชร์ข้อเสนอแนะของคุณนะครับ กดเข้าไปนะฮะ ตรงนี้คือใครที่มีปัญหาต่างๆก็คือสามารถทำการแจ้งปัญหาให้เขาได้เลยนะว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม TikTok อย่างไรเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยและปัญหาในการถอนเงินนะครับก็ อ่าของเราอยู่ตรงไหนล่ะนะครับฉันสามารถถอนเงินได้อ่าถอนเงินได้กี่ครั้งหนึ่งครั้งนะครับถอนเงินรางวัลอ่าได้อย่างไรนะฮะปัญหาในการถอนเงินว่าเราถอนเงินแล้วเงินมันไม่เข้านะครับ อ่าตรงนี้ก็จะ อ่ามีในของข้อผิดพลาดเนาะแล้วก็ถ้าถอนเงินไม่ได้มันก็จะอืม อ่ามันจะไม่มีนะแต่ถ้ามัน มันถอนหรือว่ายังไงก็แนะนำว่าให้เราทำการแจ้งไปจากตรงนี้กันเลยนะครับ ถอนจะถอนอ่าเงินอ่าจะถอนรางวัลได้อย่างไรเนี่ยก็คือถอนเงินนั่นแหละ ถ้าเราถอนไม่ได้และผิดพลาดนะครับแล้วก็มันไม่สามารถทำการถอนได้เราเจอปัญหาพวกนี้เราก็กดเข้าไปนะครับเพื่อทำการรายงานได้เลยนะ นี่แล้วก็ทำการกดว่าไม่นะครับและก็จะมีในของการกรอบหรือว่าใส่ข้อมูลต่างๆนะครับก็ตามที่เขาระบุเอาไว้ตรงนี้เลยนะ ก็ทำการใส่ข้อมูลไปนะครับว่าเราถอนเงินแล้วเราถอนไม่ได้มีปัญหาอะไรบ้างเราก็แคปรูปภาพหลักฐานอะไรพวกนี้ส่งไปให้แล้วก็บอกรายละเอียดให้เขานะครับและเราเขาแก้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ให้เราหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ในของทาง TikTok เขานะครับ ประมาณนี้เลยและอีกหลายๆคนเขาบอกว่าเมนูนะครับในของการเข้าหน้านี้มันหายไปนะมีพี่ๆหรือเพื่อนๆหลายคนเขาถามมาว่าเมนูในการเนี่ยเข้ามาหน้านี้แล้วก็เชิญเพื่อนอ่ะมันหายไปนะครับคือทำไมมันถึงหายเลยบางคนเขางงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจริงๆอ่ะในของทาง TikTok เขาได้แจ้งให้เราเอาไว้แล้วแหละนะว่า อ่ามันมันหายไปนะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะครับ เราเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่ก็ตรงนี้กันเลยอ่า นี่ครับเขาได้แจ้งให้เราอยู่แล้วนะครับว่าทำไมมันหายนะฮะ อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่ก็คือตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้อ่าเห็นอยู่เนาะ อ่าเขาบอกจะบอกว่าสวัสดีผู้เข้าร่วมนะครับโปรแกรมนะครับ TikTok Bonus นะครับก็จะเป็นของตัวเหรียญนั่นแหละนะครับ TikTok Bonus นะครับ เพราะว่าเนื่องจากปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนะครับทาง TikTok จึงขออนุญาตปิดช่องทางการเข้า TikTok Bonus ชั่วคราวนะครับก็แสดงว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเนาะทางที่ทาง TikTok เขาก็เลยได้ทำการแก้ไขแล้วบางคนเขาอาจจะหายไปนะครับเราเขาแก้เสร็จมันก็จะเข้ามาแค่นี้เองนะครับสำหรับของใครที่ ช่องในการเข้าไปในของหน้าในการเชิญเพื่อนหรือว่ากิจกรรมในการเชิญเพื่อนได้รับเงินนะมันหายไปก็รอให้เขาแก้นะครับเพราะว่าเขาได้แจ้งเอามานะครับว่ามันหายไปนะครับเดี๋ยวเขาแก้เสร็จมันก็จะมาเองแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรารออีกสักประมาณอีกเก้านาทีนะครับว่าตรงเนี้ยคือเวลาตรงนี้เป็นเวลากิจกรรมการเชิญเพื่อนทั้งหมดนี้มันหายไปหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ในของตรงที่เราเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราได้เจ็ดร้อยตรงนี้มันเปลี่ยนเป็น เชิญเพื่อนหนึ่งคนได้ห้าร้อยหรือว่าหนึ่งเชิญเพื่อนหนึ่งคนได้ หนึ่งพัน กันแน่นะครับ และหลายๆท่านเขาสงสัยกันนะครับว่า ถ้าเรานะครับ ถอนเงินของเราไม่หมดนะผมมีอยู่ พันหกร้อย นะเราถอนเงินไม่หมดนะครับและกิจกรรมตรงนี้มันหมดไปนะครับเขาเอาออกไปนะ เงินของเราที่เหลืออยู่ตรงเนี้ยมันจะยังอยู่หรือว่ามันจะหายไปตรงนี้นะครับก็คือว่า ถ้ากิจกรรมในการเชิญเพื่อนตรงนี้เขาเอาออกไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถทำการถอนเงินตรงนี้ได้เพราะว่าเงินตรงนี้เขาก็เอาออกไปเหมือนกันก็คือหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้ทุกคนทำการถอนนะครับถ้ามันถอนได้ก็แนะนำให้ถอนได้เลยนะครับถ้าเขาจะเอาออกเขาจะมีการแจ้งเตือนเหมือนเมื่อกี้นะครับว่ามันมีปัญหาทางTikTokโบนัสเนาะตรงนั้นอ่ะ ถ้าเขาจะเอาออกเขาจะแจ้งมา ตรงนั้นแหละนะครับว่า ระยะเวลานี้นะครับมันจะหมดวันที่เท่าไหร่นะครับสามารถถอนเงินถึงวันที่เท่าไหร่เขาจะแจ้งมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของการ เชิญเพื่อนนะครับหนึ่งคนได้เจ็ดร้อยตรงนี้มันจะหายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นการเชิญเพื่อนหนึ่งคนได้ห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอให้มันครบ ตามนี้ก่อนหรือว่าเวลาตรงนี้หมดก่อนละกันเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง อ่ามาครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสี่วินะสามนะฮะ สองหนึ่งหมดแล้วปุ๊บอ่ะ มันหมดแล้วนะครับเวลามันหมดแล้วเดี๋ยวเรารีดูนะครับว่า จะลงมันยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรารีดูนะครับ ปุ๊บยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เรียบร้อยครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เอ่อมันจะเป็นในของอีกหน้าหนึ่งนะ อ่าน่าจะเป็น เรียกว่ายังไงล่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองออกใหม่เข้าใหม่ดูนะครับ อ่ะออก ออกจากหน้า TikTok แล้วนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วนะ ไอ้ตรงกิจกรรมในการเชิญเพื่อนก็ยังไม่หายนะครับมันยังอยู่ มันยังอยู่นะครับปุ๊บอ่ะก็เข้ามาในของหน้านี้แล้วนะครับ นี่ก็นี่เลยยังเหลืออยู่นะครับมันก็ยังอยู่ทุกอย่างนะครับนี่ ก็ยังอยู่นะมันยังอยู่อยู่นะครับ นี่เลยมันก็ยังไม่หายนะครับสรุปแล้วนะครับมันก็แค่กิจกรรมในการเชิญเพื่อนนะครับต่อหนึ่งคนมันจะหายไปแค่นี้เองนะแต่ของผมก็ยังอยู่ที่เจ็ดร้อยเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวรอสักพักนึงแหละเดี๋ยวเขาค่อยทำการ เปลี่ยน ในของการเชิญเพื่อนต่อหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเขาค่อยเปลี่ยนแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยน ก็แล้วแต่ <laughs> คงไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะถ้าเขาไม่เปลี่ยนอันนี้แล้วแต่ในของทาง TikTok เขาละกันนะครับในการเชิญเพื่อน หนึ่งคนได้เจ็ดร้อยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่ามันไม่ได้หายนะครับมันยังอยู่เหมือนเดิมละกัน วันนี้ก็หวังว่าคงจะไขข้อสงสัยสำหรับหลายๆคนที่สงสัยเนาะว่ามันจะหายไปไหมนะครับก็ถือว่ามันยังไม่หาย ถ้ามันจะหายไปเขาก็จะแจ้งมาตรงนี้ ตรงในของอ่า กล่องข้อความเข้านะครับ แล้วก็ไปตรงที่กิจกรรมใหม่นะครับ ถ้ามันจะหายเขาน่าจะแจ้งมาตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมานะครับ มันจะมีว่าจาก TikTok นะครับ มันก็จะแจ้งมานะว่านี่เลยว่ากิจกรรมของเราเนี่ย มันจะหมดแล้วนะ ก็คล้ายๆเหมือนของตรงนี้นะครับ คล้ายๆเหมือนของตรงนี้ นะครับ อ่า คล้ายๆเหมือนของตรงนี้ เขาก็จะแจ้งมาในของหน้านี้นะละกัน นี่เลยนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะ เข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนาะ หลายๆคนเขาคงรู้ไปแล้วแหละ ส่วนทำไมตรงนี้ทำไมอ่าหนึ่งคนได้เจ็ดร้อยทำไมตรงนี้มันหายเขาเอาออกไปนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเขาเอาเข้ามาเองนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยละกัน บ๊ายบาย ไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ